กรมการปกครองจัดกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ มหาดไทยปันสุขส่งต่อความห่วงใยสู้ภัยโควิด -19 เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2564
ครับสำหรับโครงการมหาดไทยปันสุขส่งต่อความห่วงใยสู้ภัยโควิด -19 เนี่ยนะครับเป็นโครงการที่กระทรวงมหาดไทยได้ทำมาอย่างต่อเนื่อง นับตั้งแต่วัน เฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระราชินีนะครับจนมาถึงปัจจุบันวันนี้ก็เป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และคาดว่าเราจะทำอย่างต่อเนื่องต่อไปจนถึงวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระพันปีหลวงนะครับ เนื่องจากว่าเราเห็นว่าสถานการณ์ในช่วงนี้นะครับพี่น้องประชาชนต้องการการสงเคราะห์และก็หน้าที่หนึ่งของมหาดไทยก็คือบำบัดทุกข์บำรุงสุขนะครับแล้วก็ทำมาอย่างต่อเนื่องในวันนี้ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่เราจะทำเพิ่มขึ้นนะครับคือก็จะเอารถออกไปตระเวนแจกเครื่องอุปโภคบริโภคและก็อาหารให้กับผู้ยากไร้เป็นกิจกรรมเพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไม่เฉพาะที่ส่วนกลางนะครับในระดับอำเภอนะครับระดับอำเภอไปเนี่ยทางเราก็ได้ให้ทางท่านนายอำเภอได้จัดกิจกรรมประเภทนี้นะครับในการเฉลิมพระเกียรติแล้วก็ดูแลสงเคราะห์ผู้ยากไร้หรือผู้ประสบภัยเกี่ยวกับ ภาวะโควิด -19 นี่นะครับ เราเชื่อว่ากิจกรรมนี้ก็จะทำให้พี่น้องประชาชนทุกข์น้อยลงสุขมากขึ้น
พอดีร้านเดินปิดหมดผมขายของขายไก่ย่างอยู่วิเชียรในหลังในสายใต้ใหม่ครับเพราะไม่มีลูกค้าเปิดก็ไม่มีคนเพิ่งมาเมื่อวานครับครับนี่เพิ่งได้เมื่อวานมาแจกข้าวเยอะ
เขาก็ดีดูแลดีมากเลยครับเห็นตู้ปันสุขเขาแจกให้ที่กระทรวงมหาดไทยประจำทุกวันเลยครับก็ ขอขอบคุณมากครับ